สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับมาพบกับผมนะครับเผ่าพันธุ์บำรุงนาครับ รหัสประจำตัว 5303234 นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดมุมมองกับ พี่พามบัวรุ่งนะครับ เรื่องการใช้ชีวิตของวัยรุ่นนะครับ ครับ ปัจจุบันนะครับแฟชั่นกำลังเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากของกลุ่มวัยรุ่นนะครับ พี่ไทม์ให้ความสำคัญกับแฟชั่นมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ส่วนหนึ่งครับเพราะว่า คำว่าแฟชั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ตายอยู่แล้ว มันวนไปวนไปวนมาอยู่เงี้ยครับอยู่ที่ ความชอบความชอบโอกาส ความเหมาะสม
ครับ
กาลเทศะครับ
ครับ อย่างวัยรุ่นเนี่ยครับก็จะมีการแบบ ตั้งกลุ่มตั้งแก๊ง ถ้าตามกีฬาก็สเก็ตบอร์ด BMX อย่างเงี้ยครับแล้วแบบถ้าเป็นดนตรีก็เป็น ดนตรีร็อกดนตรีเร็กเก้ แล้วก็อินดี้นะครับ ครับพี่ไทม์เนี่ยนะฮะ มีกลุ่มหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เข้าสังคมเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะอยู่กับตัวเองมากกว่า
ครับ
จะไม่ค่อยมีกลุ่มอะไรมากมาย
ครับ และดนตรีเนี่ยครับ
อ่า
พี่ไทม์ฟังดนตรีชอบใช่ไหมครับ
ชอบครับ
ครับพี่ไทม์ ฟังดนตรีประเภทไหน
ก็เป็นในแนวคันทรีครับก็เพราะว่าเพลงในแนวเนี้ยมันทำให้เราแบบ มีความเพลิดเพลินมันบรรยายถึงสภาพชีวิตอะไรทำให้เราแบบมีจินตนาการที่ดีนะ ดีกว่าบางทีเพลงร็อกก็บางทีก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ก็เพราะดีนะ อาจจะมีทำนองดนตรีที่รุนแรงเงี้ยแต่ผมชอบคันทรีมากกว่า
แต่ดนตรีก็คง มีเสน่ห์ของมันเองตามแนวดนตรีครับใช่
ใช่ใช่ อ่าอยู่ที่ความชอบแหละอ่า
ครับ แล้ว อย่างที่พี่ทามฟัง แนวคันทรีใช่ป่ะครับ
อ่าครับ
แนวคันทรีเนี่ยมีอิทธิพลต่อการแต่งตัวกับพี่หรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งนะเรียกได้ว่าก็ส่วนใหญ่เลยเพราะว่า
ครับ
มัน คันทรีเนี่ยมันก็มาคู่กับการแต่งตัวในแนวย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยครับเช่นขาม้าเสื้อเชิ้ตอะไรรองเท้า ผ้าใบอะไรอย่างเงี้ยดูแบบเรียบง่ายดูแมนด้วย
คลาสสิกนะ
แล้วเวลาแบบไปไหนคล่องตัวสะดวก
ครับ
ครับ
อย่าง ความหมายในดนตรีก็คงเราสามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้
อ่าครับ
ครับแล้ว มีอีกค่านิยมหนึ่งนะครับที่วัยรุ่น คิดว่า การสูบบุหรี่เป็นเรื่องเท่ครับ
อืม
พี่ทามมีมุมมองยังไงบ้างครับ
สำหรับตัวพี่พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยคิดว่าบุหรี่เนี่ยมันก็เท่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราอายุได้ถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันคิดว่ามันไม่เท่เลยซึ่งตัวผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่สูบบุหรี่ครับ สำหรับคนที่คิดอยากจะลองก็ ไม่แนะนำดีกว่าแต่สำหรับคนที่แบบสูบมาแล้วก็ห้ามเขาไม่ได้เป็นสิทธิส่วนบุคคล
ครับ
ครับ
ครับก็สุดท้ายนะครับอยากให้พี่ทามฝากถึง วัยรุ่นนะครับ
อืม
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องแฟชั่น
ครับ
ก็ อยากจะแต่งอะไรก็แต่งครับ แฟชั่นมัน ไม่มีกรอบอยู่แล้ว มันอยู่ที่เราแต่ขอให้มีความเหมาะสมแล้วก็ให้พอดีอย่ามากเกินไป มันก็จะทำให้เสียอาจจะบางครั้งอาจทำให้เสียความเป็นตัวตนของเราเองได้ โอเค
ก็อย่างที่พี่ทามพูดไปนะครับ เราก็ควร เรารับสื่อมาเยอะนะครับ
อืม
เราก็ อย่ารับจนแบบเลียนแบบเขาไปทั้งหมดนะครับ
อ่า
ก็ต้องแบบ นำส่วนที่ดีของเขามาใช้กับมาปรับใช้กับตัวเราครับนั่น
อ่า
คงจะเป็น ประโยชน์ที่ดีกับตัวเรานะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ทามมากนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ